ค่ะมีเรื่องเล่าให้ฟัง <laughs> คือดาวใส่น้ำยายืดแล้วเนาะ แล้วก็เขาที่ดาวบอกว่าให้รอประมาณ สามสิบ ถึง อ่า สามสิบ นาทีใช่ไหม ดาวก็รอประมาณ สามสิบ นาที ทีนี้จะไปล้างนะคะทุกคน น้ำไม่ไหลค่ะทุกคน น้ำไม่ไหลกัน แล้ว คือแบบ คือไปเอาน้ำที่มีในบ้านทุกอย่างเลยนะคะ ในอ่ากาต้มน้ำอ่าขวดน้ำลูกอะไรอย่างเงี้ย ดาวใส่หมดแล้วก็มันได้แค่นี้ คือมันไม่พอยังไงมันก็เป่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวดาวให้ดูข้างหลังเนาะ นี่เลยค่ะ ยืดเองทำเองนะคะ ผลงานออกมาประมาณนี้ ต่อให้อากาศที่อังกฤษนะคะ จะมีลมแล้วก็อ่าอะไรนะ มีฝนปรอยๆก็ ถือว่าโอเค
สวัสดีค่ะ ครอบครัวตัวเองนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้เลยนะคะ วันนี้มาทำอะไรล่ะคะ มายืดผมให้ทุกคนดูเลยค่ะ คือดาวจะยืดเองนะ รอบนี้ ปกติเราอยู่ที่เมืองไทย ดาวจะเข้าร้านยืดผมตลอดนะคะ ทุกปีนะคะ หรือว่าช่วงไหนที่ผมดาวมันอยากออกมาแล้วมันอยากโศก ดาวก็จะเข้าร้านเสริมสวยเพื่อไปยืดผมโดยตรง แต่รอบนี้นะคะ ดาวได้ฝากคุณป้าแกซื้อน้ำยายืดผมมาจากเมืองไทยเลย เพื่อจะเอามายืดเองทุกคน ดาวเคยถามในร้านเสริมสวยที่อังกฤษเรียบร้อยนะคะ คือดาวไปถามร้านไหนนะ เขาไม่มีน้ำยายืดผมให้เราเลย เขาบอกว่าให้ไปซื้อออนไลน์เอา ดาวก็ไปดูในออนไลน์ ดาวก็ให้สามีดูให้ แต่สามีก็บอกว่าเออ มัน มันซื้อไม่ได้ในยี่ห้อนี้นะคะ ดาวก็ให้ป้านะคะ ซื้อน้ำยายืดผมให้ แล้วแต่แกเลยว่าจะซื้อ L'Oreal หรือว่า Shiseido ดาวได้หมดนะคะ สองยี่ห้อนี้ แกก็เลยซื้อน้ำยายืดผมยี่ห้อนี้มาให้คือ L'Oreal นะคะ เดี๋ยวดาวก็จะยืดผมก่อน โดยใช้น้ำยายืดก่อน โดยจะ อันนี้มันเป็นถุงใหญ่ทุกคน ดาวฝากแกได้มาถุงใหญ่เนาะ ดาวว่ามันจะยืดได้สองรอบนั่นแหละ ดาวก็เลยจะแบ่งครึ่งก่อน จากนั้นดาวก็จะผสมกับ อ่า ครีมนวดผมหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนๆๆให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะเอานำไปใส่ผมเรานะคะ ดาวก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ เวลาดาวยืดเองมันจะเป็นยังไงนะคะ ปกติดาวไม่เคยยืดผมเองเลย ครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ยืดผมด้วยตัวเองนะคะ ปกติจะเข้าร้านตลอดนะคะ แม้กระทั่งทำสี รอบนี้ถ้าเราอยู่อังกฤษนะคะ ทำอะไรได้ทำเองได้นะคะ ทำเลยค่ะทุกคนประหยัดสุดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันเลยค่ะ
ทีนี้นะคะ ดาวก็แบ่งผมเป็นช่อเป็นช่อแล้วนะคะ คือจะค่อยแบ่งๆแล้วก็แบ่งใส่ใส่ใส่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ โดยให้ห่างจากตรงโคนประมาณ ดาวว่าสำหรับของดาวดาวก็จะประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ หรือว่าสองเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งนิ้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวดาวก็จะไปทำแล้วก็จะลงแชมตัวนี้ไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ดาวก็ใส่น้ำยายืดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดาวจะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพอนะคะ เพราะว่าผมดาวผ่านการทำสีมาเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าผม อ่ายืดมากนะคะ โอ้ไม่ใช่ ถ้าผมแบบสุขภาพดีก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที แล้วก็ผมที่แบบว่าสุขภาพดีขึ้นมาหน่อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ จากนั้นก็ สิบถึงสิบห้า ประมาณนี้นะคะ แต่ของดาวดาวจะเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เอ่อ ดาวล้างเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปหนีบอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรา อ่า ล้างเสร็จแล้ว แล้วก็เป่านะคะ แล้วก็หนีบอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ มีเรื่องเล่าให้ฟัง คือดาวใส่น้ำยายืดแล้วเนาะ แล้วก็เขาที่ดาวบอกว่าให้รอประมาณ สามสิบ ถึง อ่า สามสิบ นาทีใช่ไหม ดาวก็รอประมาณ สามสิบ นาที ทีนี้จะไปล้างนะคะทุกคน ใครเนี่ย <laughs> คือดาวจะกำลังจะไปล้าง น้ำไม่ไหลค่ะทุกคน น้ำไม่ไหลแล้ว คือแบบ คือไปเอา อ่า น้ำที่มีในบ้านทุกอย่างเลยนะคะ ใน อ่า กาต้มน้ำ อ่า ขวดน้ำลูกอะไรอย่างเงี้ย เราใส่หมดแล้วก็มันได้แค่นี้ คือมันไม่พอยังไงมันก็ไม่พอ มันต้องใช้เยอะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ ไม่พออยู่แล้ว ก็เลยโทรหาป้า บอกว่าป้า คือป้ารู้จักกับคนไทยคนหนึ่งเนาะ อยู่ที่เมือง เอ่อ อยู่ที่นี่เนาะ ป้า น้ำป้า ป้า ป้า ใน ในแท้งอ่ะ อ่า น้ำมันมีอยู่ไหม ป้า เดี๋ยวป้าไปลองไปเปิดดู ไปเปิดดู คือน้ำมันไหล คือบ้านป้ามันไหลอ่ะ ทุกคน คือแปลกว่า อ่า โซน โซนที่อยู่ด้วยกันมันไม่ได้ไกลกันเลย ก็คือจะแบบ ทำไมน้ำที่บ้านไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ยนะ ดาว ดาวก็เลยแบบ โอ้ ถ้ารอให้น้ำมันไหลนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้ารอให้น้ำมันไหลนะคะ อุ้ยดาวว่าผมดาวนี่มีขาดมีร่วงแน่นอนเลย ดาวก็เลยวิ่งไป คือวิ่งไปอะเสื้อที่ดาวใส่นะคะ คือใส่น่ะ คือดาวไม่ได้ อ่า ใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อ เสื้อที่ใส่ทำเลยค่ะ ก็คือดาวก็ใส่เสื้อที่มันแบบ มัน มัน มันเลอะมาก ก็คือแบบ คือไปอย่างนั้นเลย ได้ผ้าเช็ดตัวสองผืนแล้วไปเลย ผืนเล็กกับผืนใหญ่ไปวิ่งไปอ่ะ ไปล้างบ้านป้า ป้าบอก โอ้ดีนะที่บอกว่าน้ำป้ามันไหลนะคะ มันโซนหมู่บ้านเดียวกัน โอ้เหรอคะลูก เดี๋ยวมามี wash first มามี one time can you make for mommy
One more.
Ah, one more yeah can I
Okay, but I have to get one
Okay thank you ทำช็อกโกแลตให้แม่ ก็บอกว่าโอ้ดีนะ ดาวไปล้างคือ ถ้า ถ้าเทียบที่ดาวเดินไปบ้านป้านะ ดาวว่าประมาณสี่ อ่า สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ ที่ดาวทิ้งไว้เนาะ ดีดีดาวมาหนีบแล้ว ผมไม่ขาดนะคะ แต่มันจะเป็นแบบ มันจะหยิกอย่างนี้เลย คือมันต้องหนีบให้ตรงอะค่ะทุกคน คือดาวต้องหนีบให้ตรง พอหนีบตรงเสร็จแล้วดาวก็มาใส่น้ำน้ำยาโกกตอนนี้เราใส่น้ำยาโกกอยู่นะคะ เดี๋ยวรอประมาณสัก ที่เราดูมาแล้วเขาบอกว่าประมาณถ้าจะให้ดีหรือว่า ให้ทนให้ให้น้ำยามัน ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย คือจะให้มันอยู่ดาวว่าเขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวดาวว่าจะทิ้งประมาณสัก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวดาวค่อยไปล้างออก น้ำยาโกกนี่คือไม่ค่อยเหม็นนะคะ แต่น้ำยายืดนี่เหม็นมาก โอ้ทุกคนนี่แบบโอ้ย ดีนะรู้จักป้าอีกคนหนึ่งที่อยู่นี่นะ ถ้าไม่รู้จักป้าที่อยู่อีกคนที่อยู่นี่เราไม่รู้จักใครนะทุกคน คือหัวดาวนี่แบบว่า เอาแล้วเว้ย หัวฉันเนี่ย คือมันต้องหยิกหยิกแน่เลย แล้วก็ผมร่วงแน่เลยนะคะ คือได้ความโชคดีมากๆนะคะ เดี๋ยว ดาวจะไปล้าง เดี๋ยวดาวอ่ามาหนีบให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาค่อยดูนะคะว่าเรายืดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ยืดด้วยตัวเองนะคะ ทุกคนนี่คือ สภาพผมที่ดาว ล้าง น้ำอ่าล้างโกกออกแล้วนะคะ ก็คือดาวยังไม่ได้หนีบนะ ก็คือตรงค่ะทุกคน แต่ก็จะมีฟูๆนิดนึงนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้หนีบนะ ก็คือเป่าแห้งอย่างเดียว ก็คือว่าโอเคเลยน้ำยาของเขาเนี่ยโอเค แล้วก็ คือ ในการที่ดาวก่อนจะใส่ น้ำยาโกกนะคะ ดาวเดินไปรับลูกนะคะ ไปรับน้องที่โรงเรียนก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ดาวคือไม่ได้ไม่ไม่ได้หนีบตรงแล้วก็โกกเลยนะ ไม่ได้โกกเลยเดี๋ยวดาวรู้ เดี๋ยวเราจะมาดูหนึ่งอาทิตย์ เอ่อสักหนึ่งอาทิตย์หรือว่าหลังที่ดาวสระผมหนึ่งครั้ง เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าผมดาวจะเป็นยังไง เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้หนีบ เดี๋ยวดาวขอตัวไปหนีบ แล้วก็จะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไง ทุกคนคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรารีดเสร็จเรียบร้อยดูฟูมาก ไฟฟ้าสถิต <laughs> แล้วก็นี่เลยก็เงานะคะ เดี๋ยว หลังจากนี้ไปนะคะ ดาวจะทิ้งไว้ประมาณสองวันหรือว่าสามวันแล้วค่อยสระนะคะ เดี๋ยวดาวจะให้ดูแต่ละวันนะคะ ว่าหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่ปกติเราจะเป็นคนสระผมสามวันสระครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสระแต่ละครั้งเราจะได้แล้วให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงแต่ละวันไปนะคะ แต่กิจกรรม แต่ละวันนะคะ เราต้องไปส่งน้องที่โรงเรียน แล้วก็อากาศที่อังกฤษเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอ่าตอนเช้าเดี๋ยวมีลมแรงมาก แล้วก็อากาศเย็นๆนะคะ มันไม่เหมือนบ้านเรา คือบ้านเรามันจะไม่มีลมไม่มีฝน ที่นี่บางที ฝนปล่อยๆรินนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเวลาไปรับไปส่งน้องบางทีไปรับน้องก็มีฝนรินนะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละวันไปนะคะ ว่าหนึ่งอาทิตย์ อ่าเราจะมาดูผลลัพธ์ว่า อ่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราสระผมประมาณสองครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่เราสระผมแล้วก็ผมมันยังจะมีความตรงเงางามแบบนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะจ๊ะ
ทุกคนนี่คือหลังที่ดาวสระมาแล้วนะคะ คือเดี๋ยวดาวจะไดให้ดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอหวีนิดก่อนนิดนึง อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรบำรุงเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันผมหมด อันนี้ก็สระปกติค่ะ สระน้ำอุ่นด้วยทุกคน เพราะว่าอากาศที่นี่หนาวเนาะ เดี๋ยวก็แบ่งกลางก่อน อันนี้เวลาเราคลุมผ้าเราก็คลุมไปข้างหลังเลยเหมือนกันนะคะ อาจจะมีการทัดหูมาก เดี๋ยวเราจะเป่าให้ดูนะคะ เป่าให้ดูพร้อมๆกันเลย อันนี้ใส่ลงนี่คือผลงานจากไดเป่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังเนาะ นี่เลยค่ะ ยืดเองทำเองนะคะ ผลงานออกมาประมาณนี้ ต่อให้อากาศที่อังกฤษนะคะ จะมีลมแล้วก็ อ่า อะไรนะ มีฝนปรอยๆก็ถือว่าโอเคเนาะ เพราะว่าเรายืดเองทำเองเนาะคือดาวน่าจะเน้น เน้น เน้นหนีบเยอะอะไรเงี้ย แต่ดาวไม่ได้หนีบบางๆนะคะ เราหนีบแบบช่อค่อนข้างจะใหญ่เลย ใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราหนีบเองเนาะ บางทีด้านหลังอาจจะ อ่า ไม่ได้ทั่วถึงก็ยังโอเคอยู่ เรายืดเองทำเองนะคะ ก็คือแนะนำเลยถ้าใครจะยืดที่อังกฤษนะคะ อ่า ยืดในช่วง อ่า summer นะคะ แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไปไหนก็ไม่เป็นไรค่ะ สามวันอยู่ในบ้านก็ไม่เป็นไร คือดาวเอาไว้แค่สองคืนเนาะ เพราะว่าทำเสร็จตอนเย็นก็ผลงานออกมาก็ถึงพอใจมากๆนะคะ แล้วก็ นี่เลย ทำเองยืดเองแล้วก็คุ้มนะคะ ก็คือในระยะ ห้า ปี สี่ ปีเนาะมาอยู่อังกฤษ สี่ ปีไม่ได้ยืดผมเลย นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ กว่าจะได้กลับไทยน่าจะเป็นปีหน้า เดี๋ยวรออีกสองเดือน เดี๋ยวเราจะทำสีดำนะคะ เพราะว่าเริ่มมีสีขาวแล้ว จะไม่ทำละสีน้ำตาล ใจหนึ่งก็อยากทำสีน้ำตาลนะคะ แต่เริ่มมีละผมสีขาวอาจจะรอประมาณสองเดือนแล้วทำ อ่าสีดำนะคะ แล้วก็ใคร ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าใครชอบในผลอะไรนะคะ ในไลฟ์สไตล์ของช่องของเรานะคะ ครอบครัวตัวAนะคะ ฝากกดไลค์กด แชร์ติดตามให้ทางช่องดาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ